สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องค่ะ พบพ้อกันอากาศเช้าๆ เนาะค่ะ ของวันที่ 8 กุมภา 68 จ้า สะออนดอกบักม่วงพี่น้องเบิ่ง ดกคักดกแน่จ้า กินเบิดหมู่บ้านสิเบิดบ่นี่ ดอกหลายปานนี้ แต่ว่ามันสิติดบ่เนาะค่ะ แต่คิดว่าปีนี้บักม่วงสิดกพี่น้อง เพราะว่าทุกต้นค่ะ ที่ขับรถผ่านมองเห็นนี่ ดอกก็สิประมาณนี้เลยค่ะ ขาวจ้าผัก เต็มต้นเอาโลดจ้ะ สะออนหลาย อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้อง สองมื้อสามมื้อนั่นฮ้อนฮ้อน มื้อนี้มาเป็นจั่งใดอากาศมาหนาว ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ แล้วก็อากาศช่วงนี้เนาะค่ะ คนเผาป่าหลายค่ะ PM 2.5 โอ้ ปิดจมูกแหน่เด้อพี่น้อง คนไข้คนป่วยหลายหลายจ้ะ สาวบ้านนาคือกันพี่น้อง เที่ยวเข้าต่อโรงพยาบาล บ่สบายอาทิตย์หนึ่งเข้าต้องสองเที่ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สุขภาพบ่ดีปานใด ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้า สาวบ้านนามีตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดี กทม. เพิ่นได้เอามาฝากมาต้อน สำหรับตัวเลขและแนวทางหลักสิบหลักหน่วยบนล่างจ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ ก่อนสินำตัวเลขไปลงทุนเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งสถิติงวดก่อน ว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดค่ะ แต่งวดหว่างหั้นหลุดคักหลุดแน่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ะ ก็ย้อนบัก 700 เนาะ คลิปนี้เพิ่นมีสูตรใหม่มาให้เปรียบเทียบพร้อมชุดบน เพิ่นก็เอามาให้สาวบ้านนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังนั่นล่ะ แต่ก็ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบ้านนากะยังย้ำคือเก่าว่าหยิบยกมาเป็นแค่แนวทาง สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนพี่น้องจ๋า กะฝากกดไลค์กดแชร์ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อ ถืกปิดกั้นคักจ้ะ เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้า ไปเบิ่งว่าทางผู้ใหญ่ใจดี กทม. เพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนานำเว้าเวๆ เวๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า ก่อนสิเบิ่งชุดตัวเลขใหม่นี่ค่ะ อันนี้สถิติงวดเก่าเด้อพี่น้อง หลุดคักค่ะ หลุดคักหลุดแน่ เลขงวดนี้ งวดหว่างหั้นนี่ เตะจนแบบสาวบ้านนานี่บ่ฟื้นเลยพี่น้อง ออก 700 นี่เจ็บใจคัก บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะ แนวทางจ้ะ กะถือว่าหลุดคักจ้ะ หลุดคักหลุดแน่อีหลีงวดนี้ ตามต่อเนาะค่ะ นี่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา สาวบ้านนาก็ถามเพิ่นไปล่ะ เลขผู้ใหญ่ใจดีจ้า กทม. เพิ่นก็ส่งมาให้ งวดนี้เพิ่นว่าสิให้ FC ได้เฮแน่นอน เพิ่นว่าจ้ะ นี่ อันนี้ 10 หน่วยบนเด้อค่ะ หลักร้อยเพิ่นบ่ได้ให้มา เพิ่นให้มาแบบนี้ 10 หน่วยบนเนาะค่ะ มี 4 มี 5 หลัก 10 เด้นี่ หลักหน่วย 8 กับ 1 อันนี้เฉพาะชุดบนจ้ะ ชุดล่าง เนี่ยค่ะ เพิ่นเฮ็ดสถิติมาให้เบิ่งอยู่นี่ ชุดล่างเด้อค่ะ หลัก 10 มี 2 มี 3 หลักหน่วยนี่มี 7 กับ 9 จ้ะ แต่ว่าหน่วย ชุดบนนี่เพิ่นฝากมาชุดใหม่ครั้งแรกนี่ นี่ เด่น 8 กับ 9 นี่ให้จับใส่เลข 5 พี่น้อง เด่น 8 กับ 9 ให้จับใส่ 5 อันนี้ชุดใหม่ แต่ว่างวดก่อนเนี่ยเพิ่นบ่ได้ให้เด้อค่ะ 6 กับ 7 เพิ่นให้เด่น 0 มันก็ได้ 7007 แต่ว่ามันออก 700 พี่น้อง บัก 0 มันมาสองตัว ก็เลยผิดพลาดจ้ะ อ้าว บ่เป็นหยัง สู้ต่อเนาะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะเขียนใส่กระดาษให้ชัดกว่านี้ แล้วก็แยกบนแยกล่างให้สิได้เข้าใจเนาะค่ะ แล้วก็นำงวดเก่ามาเปรียบเทียบนำจ้ะ อ้าว นี่จ้ะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ทาง กทม. ค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภา 68 อันนี้สูตรเก่าชุดบนอย่างเดียวจ้ะ สูตรเก่าชุดบนอย่างเดียว หลัก 10 มี 4 มี 5 หลักหน่วยนี่มี 8 กับ 1 เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เด้อพี่น้อง เพิ่นจับให้แค่หลัก 10 หลักหน่วยแล้วก็ให้ FC ค่ะ มักชุดใดให้จับเอาเนาะค่ะ สำหรับชุดใหม่ เลขงวดใหม่ชุดใหม่ที่เพิ่นเฮ็ดมาได้คือเด่น 8 กับ 9 เฉพาะบนเด้อพี่น้อง ให้เอา 5 มาประกบ ถ้าเอา 5 มาประกบกับ 85 95 แค่นั้นตั๊ว กลับไปกลับมาแหมเนาะพี่น้อง อันนี้เด้อค่ะ มันบ่ได้ตายตัวปักหลัก 10 หลักหน่วย แต่ว่าเป็นชุดเด่น เด่น 8 กับ 9 บน ให้เอา 5 มาประกบ 58 59 กับจะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเลขค่ะ คันมักชุดเก่าจัดชุดเก่า มักชุดใหม่จัดชุดใหม่ได้เด้อพี่น้องจ้ะ แต่ว่าชุดเก่าชนกับเพิ่น ชนกับชุดใหม่อยู่เด้หลัก 8 เนี่ย แต่ 8 อยู่หลักหน่วย ถ้า 8 อยู่หลักหน่วยก็ 58 ก็ได้เด้พี่น้อง 58 59 ประมาณนี้จ้ะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ล่างนี่หลัก 10 ให้ 2 กับ 3 หลักหน่วย 7 กับ 9 2 กับ 3 7 กับ 9 เพิ่นปักหลักให้แล้ว บ่ต้องกลับก็ได้พี่น้อง 27 29 37 39 นี่ เลขก็มีแค่นี้ ถ้าแม่นว่าเพิ่นปักหลักให้แล้วเนาะค่ะ เอาตามหลักเลย เพราะว่าถ้าผู้ทุนน้อยบ่ต้องซื้อกลับก็ได้พี่น้อง ถ้าเพิ่นปักหลักให้แล้ว หรือว่าจะต่อยไว้จักหน่อยก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าสูตรเพิ่นปักหลักให้แล้ว สำหรับผู้ใหญ่ใจดี กทม. เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อม อันเพิ่นหยิบยกสูตรใหม่มาพร้อมเด้อพี่น้อง เฉพาะบนแค่นั้น สูตรเก่าล่างก็ยังหลัก 10 หลักหน่วย ปักให้คือเก่าจ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดี กทม. ที่นำมาเว้ามาฝากมาต้อนจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องคะ ถ้าแม่นว่าผู้ใดมีของเซียนใดหรือว่าอาจารย์ดังๆ ที่เพิ่นมีหลัก 10 หลักหน่วยแม่นๆ ก็ลองมาเบิ่งใส่กันเบิ่งจ้าว่าคือกันบ่เนาะค่ะ เป็นตานำไปลงทุนบ่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ ก็จะประมาณนี้พี่น้องคะ งวดว่างหันหลุดคักจ้ะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเบิ่งค่ะ เอาไว้เปรียบเทียบเนาะค่ะ สาวบ้านนาก็เขียนสูตรใหม่สูตรเก่าให้อยู่เด้อค่ะ สำหรับชุดบน ซื้อง่ายอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแยกบนแยกล่างให้จ้า วันนี้เพิ่นค่อนข้างมั่นใจเด้อค่ะ มีเฮแท้เพิ่นว่า เอ้า สาธุเด้อ ให้บุญจองกันเนาะค่ะ ให้บอก FC ตัวใดก็ขอให้โชคให้หมานค่ะ ตามต่อ ฝันหยังบ่เนาะ FC จ๋า ฝันหยังบ่ค่ะ จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วเด้อ มื้อนี้วันที่ 8 แล้วจ้า ถ้าฝันหยังก็อย่าลืมเด้อ ทักทายมาได้จ้า เดี๋ยวจะปัก QR code ID Line อยู่ต้นคลิปเด้อค่ะ ทักทายสาวบ้านนามาได้ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องก็ได้ บ่ว่าจะเป็นความฝัน สูตรหวยคำนวณจังซี่แหมจ้ะ หรือว่าเลขบอกบุญก็สามารถทักทายมาได้เด้อค่ะ เอาพี่น้องคะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง